กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับ Big Boss Zero อีกแล้ว โอเค เราก็จะมาเข้าเรื่องกันเลย ซึ่ง คลิปเมื่อล่าสุดที่ Big Boss ได้ลงไปเป็นคลิปโหมดคู่รักของ XSHOT จีน แล้วท้ายคลิป Big Boss ก็ได้เกริ่นเอาไว้ว่า ต้องการให้สอน สมัคร ID โหลดหรืออะไรอย่างนี้ไหม ก็มีคอมเมนต์ตอบมาว่าอยากให้สอนสมัคร ซึ่งก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าคลิปสอนโหลดมีโคตรจะเยอะเลยทำไมไม่ไปดูของ channel อื่นกัน เพื่ออะไร แต่ไม่เป็นไรฮะ ถ้าเกิดมีคนอยากให้สอนก็เราก็จะทำครับ เราใส่ใจคุณอยู่แล้ว โอเคมาหน้าแรกเลยนะฮะ ก็คือลิงก์นี้เดี๋ยวจะแปะไว้ตรงใต้คลิปเลยนะ อันนี้คือลิงก์โหลดนะฮะ ก็กดโหลดมา ปึ๊บ โหลดเสร็จแล้วให้ท่านไปทำการติดตั้งกันเอาเองนะฮะ เดี๋ยว Big Boss จะขอข้ามไปเลยนะ เพราะว่าการติดตั้งมันจะเหมือนเซิร์ฟ XSHOT ไทยทุกประการ เราก็จะมาดู การสมัครของพี่จีนเขานะฮะ เขาจะมีการสมัครอยู่ 3 แบบ แบบแรกก็คือโทรศัพท์ แบบที่ 2 คือการสมัครแบบอีเมล แบบที่ 3 คือการสมัคร ID แบบเพียวๆ ซึ่งแบบแรกคือสมัครแบบเบอร์โทรศัพท์ Big Boss ไม่แนะนำแต่ก็จะสอนก็คือ ช่องแรกให้ท่านใส่เบอร์โทรศัพท์ของพี่จีนลงไป นะครับ ช่องที่ 2 ให้ใส่ ID ของท่าน ช่องที่ 3 ให้ใส่ password ช่องที่ 4 ให้ยืนยัน password ท่านจะเห็นไอ้เจ้ากุญแจแม่กุญแจอันนี้นะฮะเขาจะเป็นการกรอกข้อมูลเสริม ซึ่งจริงๆจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ดูนะฮะ เป็นไง เขาจะกรอกข้อมูลอีเมล แล้วก็ที่อยู่ไม่มั่นใจจำไม่ได้ <laughs> โอเค เราก็จะมาต่อการสมัครแบบอีเมล เป็นการสมัครที่สะดวกสบายนะคะผม ก็ครั้งนี้ให้ใส่อีเมลของท่านลงไปในช่องแรกเลยนะเจ๊ ช่องที่ 2 ให้ใส่ password ลงไป ช่องที่ 3 ให้ยืนยัน password ของท่าน ท่านจะมี ID เป็นอีเมลของท่านเลย ช่องที่ 3 เป็นการสมัคร ID แบบเพียวๆ โอเค เป็นช่องที่อยากแนะนำให้ทำเพราะว่าแม่งโคตรสะดวกสบายเลยเสีย ช่องแรกนะคะผมใส่ ID ของท่านลงไป ช่องที่ 2 ใส่ password ของท่านลงไป ช่องที่ 3 คือยืนยัน password ของท่าน เมื่อท่านกด ยอมรับข้อตกลงของเขาท่านก็มากรอกข้อที่ 4 คือข้อที่ 4 ช่องที่ 4 เนี่ย ไม่บอกก็รู้นะ ข้ามไปเลยแล้วกันเมื่อท่านทำการสมัครกดเสร็จโอเค ใน กิจกรรมของเซิร์ฟจีนอย่างเงี้ย อย่างเช่น มีกิจกรรมการแจกในแต่ละวันให้ท่านมาดูตรงจุดนี้นะครับผม จะเห็นไอตัวเลื่อนเป็นหน้าต่างฉากๆอย่างเงี้ย ดูนะครับ แต่วันนี้วันที่ 7 อีเวนต์ครั้งที่ 1 แจกในเวลาบ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็น ในการแจกของเขาเนี่ยให้บวกเวลาของเราไปด้วยเพราะว่าของไทยเราเนี่ย คือประเทศ A คือเวลาเขากับเวลาเราไม่ตรงกันนะครับก็ต้องบวกเวลาเราไป1 ชั่วโมงนะครับผมเขาแจกนี่30 วัน 30 วันกล่องแล้วก็เคซี่ทันเดอร์นะปืนสายฟ้าอันนี้มาดูกิจกรรมได้ที่หน้าเว็บของเขานะครับผมก็จะมีกิจกรรม VIP สมมติว่าเกิดมีคนมี VIP อย่างเงี้ย VIP แบบเพชรหรือ VIP แบบ หน้าทองคำระดับพรีเมียมอะไรเงี้ยเขาก็จะแจกปืนของเขาไม่เหมือนบ้านเราเลยเนาะบ้านเรานี่แค่ยัดเซิร์ฟก็แค่ชื่นนั้นแค่นั้นก็ชื่นใจแล้วนะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่หน้าเว็บของเขาเขาจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะคะผม ลำดับต่อมานะคะคือเซิร์ฟท่านมองมาที่ด้านขวานะฮะเนี่ยที่ลูกเมาส์นะครับ ให้ท่านเลือกเซิร์ฟของท่านให้ดีๆนะครับแล้วก็จำไว้ว่าให้ท่านเลือกเซิร์ฟ1หรือเซิร์ฟ2มันก็จะเหมือนของไทยบ้านเราก็คือเซิร์ฟ DK กับเซิร์ฟ HD นะครับ เขาก็จะมีโซนการเล่นของเขาที่ประเทศจริงประเทศเขาใหญ่เนาะเขาก็เลยแยกโซนเขาก็คือโซนที่1กับโซนที่2นะ ผมบิ๊กบอลเล่นโซนที่1นะครับโซนที่1เซิร์ฟที่1กันเมื่อทำการกดเกมเข้าไปปุ๊บ มึงกดไปเลยนะกูไม่กด เราก็จะมาโผล่ที่เกมนี่ครับมาโผล่ที่หน้า login เมื่อเราทำการกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นข้อความสีแดงๆให้ เขาบอกว่าให้เราไปยืนยันตัวตนก่อน ที่จะเข้าเกมเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าเรามีตัวตนจริงอยู่ไหมไม่เป็นไรครับกดเข้าไปฮะ โอเคเราก็จะทำการ ใส่ ID ของท่านลงไปนะ ID ของเราสิ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นไวรัสนะครับผม <laughs> เดี๋ยวทำให้ดู มันก็จะเข้าหน้านี้มานะฮะก็บิ๊กบอยขออธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมก็ ไอสองมาเนี่ยไอช่องเนี้ย เดี๋ยวคลิกไปดูเลยเนาะมันจะเป็นช่องในการเปลี่ยน password ถ้าเกิดท่านไม่พอใจ password ของท่านท่านก็ต้องเนี่ยฮะ มาทำตามขั้นตอนของเขาก็คือการ เปลี่ยน password อย่างนี้เลยคลิกมาที่ช่องนี้นะส่วนอันนี้คือการใส่ข้อมูลส่วนตัวของท่านนะคะผมเดี๋ยวจะเกิดให้ อันนี้คือใส่ชื่อของท่านลงไปใส่รูป ขนาด 20x20 โอเค ไม่เกินนี้ เน้นมาที่นามสกุล JPEG ด้วยอันนี้คือเพศชายนะฮะอันนี้คือเพศหญิงนะครับผม ส่วนอันนี้คือวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับอันนี้คือกรุ๊ปเลือดฮะ อันนี้คือกรุ๊ปเลือด QQ QQ เป็นแอปแบบยังไงเดียของประเทศไทยเราจะเป็น Line ใช่ไหมของคนจีนจะเป็น QQ นะครับ ส่วน MSN นี่ก็ ย้อนไปสมัยที่ประเทศไทยยังมี Hi-Fi อยู่นะครับกำลังโด่งดังนะ คนไทยส่วนใหญ่จะเล่น M นะครับ ของประเทศจีนก็เหมือนกัน ส่วนอันนี้ คือมณฑลหรือเขตนะฮะ ส่วนอันนี้คือที่อยู่ใส่ที่อยู่เพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือรหัสไปรษณีย์ ส่วนอันนี้คืออาชีพ อันนี้คือการศึกษา อันนี้อะไร ฮะรายได้ เขาให้เราใส่รายได้นะคะผม แต่ว่าไม่เป็นไรอะ มา เราก็อธิบายเพิ่มเติมไปเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะกลับเข้าเรื่องของเราเลยก็คือ เขาให้เรายืนยันตัวตน มองมาที่ซ้ายมือของจอนะครับผม คลิกเข้าไปไอ้รูปห่วงยางชูชีพนั่นน่ะ แล้วมาตรงนี้ เข้าไป เขาให้เราใส่ชื่อจริง ก็แถวนี้เอาก็ได้ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ ส่วน เลขบัตรประชาชน Big Boss แอบเตรียมไปแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ตัดไปใช้ Google Chrome เพราะว่ามันสะดวกกว่าเมื่อกี้ใช้อินเทอร์เน็ต โอเค เรากดยืนยันเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ยังไม่จบนะฮะ เราต้องยืนยันอีกเป็นล็อกที่2นะครับผม ก็ เป็นตัวเขียวละเป็นตัวเขียวละ ทีนี้เรามาที่นี่ฮะ รูปกล่องจดหมายอีเมล นี่ใส่อีเมลของท่านลงไปนะครับ อีเมลเนี่ยมึงต้องใช้นะครับผม ต้องเป็นอีเมลของคุณเลยกดเข้าไป เขาจะส่ง ข้อความไปทางอีเมลของเรา คลิกเข้าไป ก็ คลิกลิงก์ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลองเข้า XSHOT จีนกันเตือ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 นโอเค เมื่อเราทำการยืนยันเสร็จแล้วเราก็ลองคลิก ID ของเราดูนะคะผม พึด เข้ามาได้แล้วนะฮะ ก็ เอาตัวไหนดีอ่ะ มันจะมีสุ่มชื่อมาให้เรานะ อันนี้เป็นการสุ่มชื่อ นะ โอเค แล้วก็จะมีตัวอักษรช่วยในการแต่งชื่อให้มันสวยๆ ขอเป็น M4A1 โอเค ก็เมื่อเราตั้งชื่อที่ต้องการเสร็จแล้วเราก็นี่เลย นะจ๊ะ เลือกโซนมณฑลอะไรก็ว่ากันไปนะ กดตึ๊ด เราก็จะเข้ามาได้แล้วนะคะผม อันนี้ให้เราเลือกปุ่มเขียวนะ ถ้าเกิดเราเลือกปุ่มแดงเราจะต้องล็อกอินแล้วเข้าใหม่นะ ให้เราปุ่มเขียวไปโลด นะจ๊ะ จะโหลดนานสักหน่อย เน็ตบ้านไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่หรอก มันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเข้าได้แล้วนะครับ กดเข้าอีกรอบ เขาจะให้ เราทำการทดสอบ ซึ่ง เราไม่ ทำการทดสอบ เสียงดังมากเลยอะ โอเค ก็ เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วเราก็จะจบภารกิจของเราเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ Big Boss ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นการทัวร์แมตช์จีนให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ